สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีนะคะ มีลมพลิ้วๆด้วย มีเพื่อนบางคนบอกว่าอยากเห็นเจ้าคุณนะคะ เจ้าคุณอยู่กับพี่ๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เจ้าคุณนั่งรอคุณยายค่ะ เจ้าคุณนั่งรอคุณยาย นางไปตัดขนมานะคะ คุณยายออกไปข้างนอก เจ้าคุณก็เลยมานั่งรอคุณยายอยู่หน้าประตูนะคะ เจ้าคุณติดคุณยายมากเลยค่ะทุกคน เจ้าคุณมากค่ะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ น่าจะร้อนอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศน่าจะร้อนอีกแล้ววันนี้ ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน พยายามหาอยู่ <laughs> สามพี่น้องนั่งรอคุณยายอยู่หน้าบ้าน คุณยายไปตลาด เก็บภาพยามเช้ามาฝากค่ะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ